วันนี้ซื้อร่มมาใหม่นะคะ โอเลือกขนาด สาม เมตร แต่ฮิวบอกว่าให้ใช้ สองจุดเจ็ด เมตร โอชนะค่ะเพื่อนๆ โอได้ขนาด สาม เมตร ฮิวบอกว่าจะใหญ่เกินไป วิธีเปิดก็คือ นี่หมุนอันนี้ ผมว่ามันพอดีนะ Wow, look good. Tiki will love it. She have a shade.
Uh,
She don't need to come down and sit, sit lay down underneath the table.
that's huge.
เย้ย
Sorry, it's just excitement.
สวัสดีค่ะเพื่อนช่องโอไล Vlog ทุกคน
Good morning, everybody.
วันนี้โอมาฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ เก้า กรกฎาคม
Yes. I mean, yes.
ฉีดเสร็จแล้วนะคะ รอบนี้เขามีสติกเกอร์ให้ด้วย You have fun.
No. I mean, I, I would have fun if I had a road to drive on.
เราไป test drive รถนะคะ รถในฝันของฮิว ฮิวบอกว่าชีวิตมีชีวิตเดียว อยากได้รถคันนี้ โอก็เลยโอเคปะ งั้นเราก็ไปไป test กัน ปรากฏว่าระหว่างที่ test ค่ะ มันเป็นโชว์รูมรถอยู่ในเมืองอะเนาะ ก็ขี่รถออกมาจนเพลิน ปรากฏว่าหลงค่ะเพื่อนๆ หลงในเมืองจำทางกลับไปอู่ไม่ได้ แล้ว sat nav ในรถก็ใช้ไม่เป็น ไม่รู้ใส่ search ยังไง หาค้นหาสถานที่ยังไง ก็ต้องเปิด Google Map เปิดเพื่อที่จะขับรถกลับไปยังโชว์รูมค่ะเพื่อนๆ บ้านนอกบ้านนอกอีหลี <laughs> บ้านนอกเข้ากรุง มา test drive ขับรถก็ขับหลงอีก โอ้บ้านนอกแฮงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทะเลาะกันในรถค่ะ พอกลับมาถึงบ้านปุ๊บ ฮิวก็รู้สึกเศร้าค่ะเพื่อนๆ เศร้าแล้วก็เก็บตัวเองไว้บนห้องคอม ไม่พูดกับโอไปทั้งวัน เพราะว่าโอไปดับฝันเขา เขาอยากได้รถแล้วปรากฏว่าโอไม่ enjoy ที่จะนั่งค่ะ เขาก็เลยไม่ซื้อ เพราะว่าซื้อมาแล้วโอก็ไม่นั่งด้วย จะซื้อมาทำไมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เศร้า ทำหน้าเศร้าหงอย เป็นฝรั่งหงอยไปเลย อาการเหมือนเด็กแบบว่าแม่ห้ามซื้อของเล่นอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ โอก็เลยบอกว่างั้นก็ไปเอา ก็ไปซื้อ แล้วก็บอกว่าไม่ เธอไม่นั่งกับฉันอะไรประมาณเนี้ย โอก็เลยต้องไปออยเอาค่ะ ไปง้อเอา ชวนดูสวน ชมดูบรรยากาศในบ้าน ช่วย relax ผ่อนคลาย ชวนกินสตรอเบอรี่ค่ะเพื่อนๆ There's a strawberry inside the basket.
Oh my goodness, look at this. It's um,
Take it.
No, we'll leave it there because they can eat, they'll eat it. They'll eat that rather than.
อดกินค่ะ เพราะว่ามีนกมาแอบกิน You think it's bird eating it or something?
Yeah, definitely.
สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ มาดูอาหารเย็นกันค่ะ อาหารเย็นวันนี้เป็นลาซานญ่าซูกินี่นะคะ มีผักเบซิลโรยโปะหน้าด้วยเพื่อความหอมนะคะ นี่ของฮิวค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยของหวานนี่ค่ะ เป็นเป็นบราวนี่ทำจากอะไรอะบราวนี่ทำจากไอตัวเดทค่ะเพื่อนๆ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่ออินทผลัมค่ะ ใช้อินทผลัมให้มันหวานกับแป้งอัลมอนด์นี่ค่ะ ของหวาน เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ โอ้ทำอะไรก็ไม่เพราะเป็นคนใจร้อน <laughs> ใช้ไฟแรงบราวนี่หน้าไหม้ <laughs> อะฮิว
I'm, I've had,
Can you try ดิ อร่อย ไหม
I've had two full plates.
Oh, you have only one brownie then.
Oh no! Well, no, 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 no. I'll make room. Oh my God! Oh my God! It's so moist. That's beautiful.
It's good.
Mm.
This time I did not use the coconut oil because I don't like the smell. I use butter.
Mm. Oh,
You think it's okay?
I think it's the best yet. Very much. Thank you.
วันนี้มาเทสโก้นะคะ มุมนี้เป็นมุมที่โอ มาใช้เวลาเยอะที่สุดเลย เพราะว่ามันเป็นผักของไทยได้เนาะมีผักอะไรบ้างมาดูกัน มีอันนี้เขาบอกว่าเป็น Thai basil นะ Thai basil ราคาเท่าไหร่ ราคา แปดสิบห้า พี ค่ะ หนึ่งหนึ่งปอนด์ตอนนี้น่าจะสี่สิบกว่าแล้วเนาะ อันนี้ก็เกือบแพงนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น basil ที่ใส่ในพาสต้า ส่วนพริกที่โอซื้อประจำเลยพริกอันนี้ค่ะ นี่ ถุงเท่านี้นะเพื่อนๆ นิดนึงนะ เท่านี้นะ เก้าสิบ พี เกือบหนึ่งปอนด์ค่ะ หนึ่งปอนด์ก็สี่สิบบาท เนี่ย เกือบจะสี่สิบบาท แพงเนาะ นี่คือผักที่เก็บมาจากในสวนโอเนาะ สวนน้อยๆ มีอันนี้ค่ะ ผักชี แล้วก็มีสะระแหน่ แล้วก็มีพวกเครื่องเทศผักฝรั่งพวกนี้ค่ะ ไทม์ เศษ แล้วก็มีพวกบีน เนี่ยค่ะเยอะเลย แล้วก็ใบโอบะเนี่ยค่ะเอาไว้กินกับ ปิ้งย่างเนาะปิ้งย่างสไตล์เกาหลีค่ะเพื่อนๆกับอาหารญี่ปุ่น แล้วก็อันนี้เอาทำอ่อม อ่อมไก่ นี่ค่ะ ส่วนน้อยๆของคนเพิ่งปลูกผัก วันนี้มีมะม่วงแผ่นมาส่งค่ะเพื่อนๆ โอซื้อถุงละห้าร้อยกรัม ราคา รวมค่าจัดส่งทั้งหมด สามสิบสาม ปอนด์ค่ะเพื่อนๆ แพงแต่กัดฟันซื้อค่ะ ตั้งใจว่าจะกินวันละหนึ่งอันสองอัน จะทำได้หรือเปล่า <laughs> กลัวแต่จะกินเยอะค่ะ กินเยอะจนแบบหมดอย่างรวดเร็ว เพราะเป็น ขนมของโปรดเลยค่ะเพื่อนๆ มะม่วงแผ่นชอบมาก หายใจไม่ทัน